สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักทุกท่านพ่อใหญ่
อืม
ก็เรียกว่าเป็นข่าวด่วนพี่น้องเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดพี่น้องในช่วงขณะนี้เลยเด้อพ่อใหญ่
แม่น
ตอนนี้กำลังเกิดเหตุอยู่พี่น้อง ทางด้านของหมอลำเสียงอีสาน คุณแม่นกน้อยอุไรพรที่บ้านพักของเพิ่นบ้านพักเสียงอีสานบ้านหนองใสอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เหตุด่วนพ่อใหญ่
อืม
เกิดไฟไหม้พี่น้อง
อืม
โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับหมอลำเสียงอีสาน ล่าสุดนี่บ่ว่าสิเป็นคณะหมอลำใจเกินร้อยนำโดยบอสบอยเนาะได้ออกมาโพสต์ส่งกำลังใจ ทีมงานคณะหมอลำใจเกินร้อย ขอร่วมส่งกำลังใจให้แม่นกน้อยอุไรพร และก็ทีมงานเสียงอีสาน กับเหตุการณ์ไฟไหม้โรงจอดรถ และอาคารอเนกประสงค์บ้านพักเสียงอีสาน บ้านหนองใสอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีเฮาเข้าไปเบิงพ่อใหญ่ภาพบรรยากาศคือว่าตอนนี้เพลิงกำลังลุกไหม้แบบท่วมเลยพ่อใหญ่
อืม อืม
เป็นไหม้โรงจอดรถเนาะแล้วก็เป็นอาคารอเนกประสงค์ ซึ่งเฮากับเป็นโกดัง
เป็นโกดังใหญ่ๆพี่น้อง ที่จอดรถนั่นแหละโกดังใหญ่น่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ไฟโหมกระหน่ำนี่ได้ยินว่าเพิ่นเป็นอาคารอเนกประสงค์ใส่สำหรับเก็บชุด
โอ
เก็บ้ ผ้าเก็บแพรและก็เป็นเชื้อเพลิงชั้นดี
ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี
เป็นพวกชุดเก่าๆอหย่างจังซี่พี่น้องเป็นฉากบางส่วนเป็นชุดหัวชุดขนบางส่วนซึ่งว่ากันว่านี่ติดไฟง่ายพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ซึ่งได้รับการเปิดเผยเนาะพี่น้องเนาะว่า
ค่ะ
ตอนนี้ทางทีมงานหมอลำเสียงอีสาน เพิ่นได้เดินทางเพื่อสิไปทำการแสดงที่กรุงเทพมื้อแลงนี้ซึ่งคุณแม่นกน้อยเองก็เดินทางไปแล้วคือกันแต่ว่าก็มีคนอยู่ดูแลสถานที่นี่
ค่ะ อืม ค่ะ
บ่จักกี่คนพี่น้อง
ค่ะ
ซึ่งว่ากันว่าตอนที่เห็นนี่ มันควบคุมเพลิงไม่ได้ คือมัน
อืม
เป็นอาคารมิดชิดค่อนข้างสิมิดชิดจักหน่อย
ค่ะ
แล้วก็บ่ทราบสาเหตุว่าไฟนี่เกิดจากหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าที่แน่ๆคือ วัสดุที่อยู่ข้างในนี่ มันติดไฟง่ายบ่ว่าสิเป็นชุด
ค่ะ
เป็นผ้าเป็นอีหยังจังซี่พี่น้องซึ่งว่ากันว่ามันติดไฟง่าย
ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี
แม่น แล้วผู้ที่อยู่นี่พอตั้งแต่เห็นเพลิงไหม้พี่น้องก็ด้วยความตกใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
กะเฮ็ดอีหยังบ่ถืกเพราะว่าไฟนี่
อืม
ตอนนี้ต้องยอมรับว่าอากาศมันค่อนข้างแห้ง
ค่ะ
กลางเว็นนี่แดดร้อนแห้ง
ค่ะ
แล้วก็แห้งบางหม่องนี่มีลมพร้อมจังซี่ก็แห้งถาโถมพี่น้อง
อืม
ก็ได้เอิ้นฟ้าวเอิ้นรถกู้ภัยแต่ว่าขณะที่ว่ากันว่าเรียกรถดับเพลิงนี่
ค่ะ ค่ะ
ไฟมันโหมแล้ว
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ ประสานรถดับเพลิงมาด่วนเลยครับ ตอนนี้ซอยนี้ครับนะอยู่ที่โกดังชุดบ้านพักเสียงอีสานนะครับ ไฟไหม้เบิดครับตอนนี้นะฮะ นะครับ ประสานครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ประสานนะครับ
ไฟถือว่าไปเร็วไปแรงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเบิ่งคลิป เฮาเบิ่งภาพบรรยากาศ ซึ่งเพิ่นก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีคนเข้าไปชมนี่เป็นจำนวนมาก พ่อใหญ่เข้าไปส่งกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆคนครับ เพิ่นว่า บางคนก็บอกว่าน่าสงสารแท้ ร่วมส่งกำลังใจ โอ้ย เนาะ จักว่าแนวใดเนาะ
แฮงคุณแม่นกน้อยเนาะ
ค่ะ
แฮงช่วงหลังๆมานี่เพิ่นแฮงเจอแต่ปัญหาพี่น้อง
ค่ะ
จักอันนั้นจักอันนี้ บัดที่นี่ก็มาเจอไฟไหม้อีก
ค่ะ
ซึ่งว่ากันว่าคุณแม่นกน้อยนี่ไลฟ์สด ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่พี่น้อง
ค่ะ
กำลังไลฟ์สดแล้วก็เดินทาง ได้มีการพูดคุยกับทางเจ้าภาพมื้อแลง ซึ่งคุณแม่บอกว่าเพิ่นก็เข้าใจดี ซึ่งบ่แน่ใจว่าอาจสิยกเลิกงานบ่ เพราะว่า
ค่ะ
ความเสียหายนี่หลายแฮง ดีแต่ว่ายังบ่ทันได้ลามไปสู่โรงรถ ซึ่งตามที่เฮาได้เบิ่งภาพพี่น้อง ไฟนี่ยังบ่ทันได้ลามไปยังโรงรถปานใดดอก
ค่ะ
เฮาสิเห็นแต่กลุ่มควันพวยพุ่ง แต่ว่าก็บ่แน่ใจว่ารถที่อยู่โรงจอดรถนี่ ซึ่งว่ากันว่ามีหลายเด้
ค่ะ
มีเป็นเกือบ 10 คันนี่ สิได้รับความเสียหายบ่ตรงจุดนี้ แต่ว่าทางคุณแม่ก็ได้รับพูดคุยสายกับปลายทาง คือคนที่อยู่สำนักงานน่ะ
ค่ะ
ตลอดเวลาก็บอกว่าตอนนี้ควบคุมเพลิงได้แล้ว แต่ว่าอาคารที่เกิดเพลิงไหม้ก็คือหมดแล้วคือกัน ไหม้เบิดแล้ว
ค่ะ
ไหม้เบิดแล้ว แต่ว่าคุณแม่ด้วยความที่ว่าตกใจเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อารมณ์ที่ว่าเสียใจนำล่ะพี่น้อง ก็คือ คุณแม่นกน้อยไห้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งให้รถดับเพลิงกลับเด้อ ให้แม่ไปฮอดก่อน แม่ใกล้สิฮอดและละ เพราะว่าด้านหลังของที่เพลิงไหม้นี่ เป็น สิว่าจังใดล่ะ เป็นกอไผ่
ค่ะ
แล้วคนที่อยู่หั่นเพิ่นบอกว่ามีกลุ่มควันนี่ยังพวยพุ่งอยู่ คุณแม่ย้านมันบ่สนิท ย้านมันปะทุขึ้นมาอีก
อ๋อ
เดี๋ยวมันสิเบิด ไหม้ลุกลามไปอีก เดี๋ยวมันสิเบิดกัน เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
เนาะ เอ้า ก็นั่นล่ะพี่น้อง ก็จักสิว่าจังใด
ร่วมสำหรับส่งกำลังใจแล้วเนาะ พ่อใหญ่เนาะ จักสิว่าจังใดพี่น้อง ร่วมส่งกำลังใจคุณแม่นกน้อยอุไรพร ซึ่งเมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์พ่อใหญ่ ในเฟซบุ๊กส่วนตัวของคุณแม่เอง จะต้องแกร่งแค่ไหน ใจจะไหวไหมน้อ จังซี่แหม แล้วก็อีกหลายๆ โพสต์เนาะ ยังขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ไม่มีวันจาง ยังยืนอยู่ข้างๆ บ่วางบ่ป๋า ลาไปว่าซั่น เอาก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้อง ซึ่งตอนนี้เฮาเบิ่งจากเหตุการณ์ เบิ่งจากคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ที่ตอนนี้คลิปก็เริ่มเผยแพร่ออกมาหลายๆ ในโลกโซเชียลนี่แหละ เริ่มเห็นหลายแล้วพี่น้อง เบิ่งจากสายตาประเมินด้วยสายตาความเสียหายน่าสิหลายอยู่พี่น้อง
น่าสิหลายแสน
น่าสิหลายอยู่
เพราะว่าข้างในเฮาบ่ฮู้ว่ามีทรัพย์สินอีหยังที่
ค่ะ
ที่มีมูลค่าหลายบ่แต่ว่า
อืม
ถ้าประเมินคร่าวๆคือเฉพาะตัวอาคารก็หลายแสนบาทแล้วจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บ่ฮู้ว่ามันมีผลกระทบไปสู่โครงสร้างของอาคาร
ค่ะ
อีกหลังหนึ่งบ่
ค่ะ
จังซี่เนาะพี่น้อง
ค่ะ
ซึ่งถ้าสิเว้าไปแล้วหมอลำเสียงอีสานพี่น้องถือว่าเป็นหมอลำ ใส่คำว่าครูบาอาจารย์โลดไป
ค่ะ
ถือว่าเป็นหมอลำเก่าแก่พี่น้องแล้วก็คุณแม่เองก็เป็นประธานกลุ่มภาคีหมอลำเนาะถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ
ค่ะ
นี่ล่ะ หลายๆครั้งเราสิได้เห็นข่าวเกี่ยวกับวงเสียงอีสานบ่ว่าสิว่า โอ้ยแม่บ่ไหวแล้ว
ค่ะ
แม่สิเศร้าดอก เปลี่ยนมือและล่ะ แม่สิเศร้าเฮ็ดและล่ะแม่ล้าแม่เมื่อยหลายๆครั้งที่เราเห็นแบบนี้แต่คุณแม่ก็ยัง
ค่ะ
ฝืนต่อไป มีคนถามคุณแม่ว่าเป็นหยังแม่คือบ่หยุดซะ
ค่ะ
ลำพังที่เงินที่ มีอยู่นี่ก็คือสิพอได้อยู่ได้กินอยู่นะจังซี่นะแม่ปล่อยบ่ได้
ค่ะ
เพราะว่าเหลียวไปก็เห็นตะลูกตะเต้า
อืม
ตาเหลี่ยมยาบๆอยู่เขามาอยู่นำเฮา
อืม
ถ้าเฮายุบวงปึ๊บไป
ค่ะ
สิเป็นจังใดจังซี่แหมแล้วเขาสิเอาหยังกินนี่คือสปิริตของคำว่าผู้นำอีหลีพี่น้อง
ค่ะ
เนาะเอาก็ขอร่วมส่งกำลังใจคุณแม่นกน้อยอุไรพรพี่น้องนั่นล่ะก็ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่ามัน ให้มันคือว่าฝันไปซะไป ให้มันเบิดคอเบิดโศกแล้ว ครั้งนี้ถือว่าให้มันถิ่มท่วนแล้วสิ่งต่อมาก็คือขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาสู่คุณแม่ นกน้อยอุไรพรพี่น้องให้เข้ามาสู่วงเสียงอีสานว่าจังซั่นซะเฮา ในฐานะที่ว่าเกิดมาไงรุ่นก็ขอส่งกำลังใจคุณแม่แล้วก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับ ทีมงานเสียงอีสานพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ